สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกม สรุปประเด็น SET นะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือนเมษายนปี 2024 นะครับ ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับบวกขึ้นมา 1.86% นะครับ เป็นการปิดเหนือ 1,400 จุดนะครับ อีกครั้งหนึ่งในรอบ 1 เดือนกว่านะครับ วันนี้เนี่ยปิดตลาดที่ 1,401.1 จุดนะครับ ถือว่าบวกสอดคล้องกับประเทศในเอเชียนะครับ มาดูในฝั่งของมูลค่าการซื้อขายนะครับ ก็เร่งขึ้นมาอยู่ที่ 4.78 หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูจำนวนหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มีถึง 340 บริษัทนะครับจำนวนหุ้นที่ปรับลงนะครับ 148 บริษัท sector ที่หนุนดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ย หลักๆเลยคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับนำโดยเดลต้าถัดมาเป็นกลุ่มพลังงานนะครับนำโดยตัว Gulf EA นะครับกลุ่มอสังหานะครับตัว CPN AWC นะครับส่วนกลุ่มที่กดดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ หลักๆเลยคือกลุ่ม Defensive อย่างเช่นโรงพยาบาลอย่างเช่นตัว BCH นะครับมาดูในฝั่งของหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ วันนี้เนี่ย AOT บวกขึ้นมา 2.2% นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับ รับ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยวันนี้เนี่ยมีการรายงานยอดผู้ใช้บริการสนามบินของ AOT ไปต่างประเทศ ในช่วง 1-6 เมษายนนะครับ ปรากฏว่าเร่งขึ้นมาอยู่ในระดับ 89.6% ของช่วง pre-COVID นะครับ เทียบกับช่วง quarter 1ทั้ง quarter เนี่ยอยู่ที่ 84.9% นะครับ ถัดมานะครับประเด็นที่ 2 ก็คือประเด็นเรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณเศรษฐานะครับ มีการมอบให้กระทรวงการคลังนะครับ ไปศึกษาผลการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ สั่งเร่งให้นำกลับมาเสนออีกรอบนึงในการประชุมครม.ใน 30 วันข้างหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราประเมินนะครับว่าน่าจะเป็นจิตวิทยาบวกนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยรัฐบาลก็ยังคงเดินหน้าในส่วนของโครงการนี้ต่อนะครับ เรามองนะครับเป็นสัญญาณที่ดีต่อโอกาสหรือว่า upside นะครับของนักท่องเที่ยวปีนี้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายวิจัยกรุงศรีพัฒนสินเนี่ยเราประเมินประมาณ 36 ล้านคนนะครับบวกลบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ายังมี upside จากตลาดที่ประเมินไว้ถึง 5-7% นะครับ เรายังคงมองบวกกับในฝั่งของ AOT นะครับ Target Price ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 75.3 บาทนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเกิดมาดูเนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้านะวันนี้เนี่ย GPSC บวก 3.8% Gulf บวก 2.9% BGRIM บวก 1% นะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ วันนี้เนี่ยมีจิตวิทยาบวกนะครับจากค่าเงินบาทนะครับที่กลับมาแข็งค่านะครับ เช้านี้นะครับเงินบาทเนี่ยนะครับเทรดเฉียดอยู่ประมาณ 36.8 บาทนะครับ เทียบกับในช่วงระหว่างวันเนี่ยเทรดที่ 35.5 บาทนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเก็งภาพของหนึ่งเลยคือกนง.เนี่ยนะครับมีโอกาสจะคงดอกเบี้ยนโยบายในรอบนี้อันนี้เนี่ยเป็นความเห็นของบาง House Views นะครับ เรื่องที่2นะคือความชัดเจนในส่วนของแหล่งที่มาของตัว Digital Wallet นะครับ ซึ่งน้ำหนักนะครับค่อนข้างที่จะไปในโทนที่มีการใช้งบประมาณ ซึ่งตรงนี้มันจะไม่กระทบกับในฝั่งของตัว Credit Rating เลยเป็นที่มาในฝั่งของเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยนะครับหนุนหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยปรับลงมาเยอะนะครับ ภาพของเงินบาทที่แข็งเนี่ยตัว GPSC นะครับทุกๆ1บาทที่แข็งค่าเนี่ยนะครับจะหนุน upside ต่อกำไรประมาณ 4% นะครับเรายังชอบนะครับ target price 65 บาท ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่เราชอบก็คือตัว Gulf นะครับ target price อยู่ที่ 45.5 บาทนะครับทุกๆ1บาทที่แข็งค่านะครับจะหนุน upside ต่อกำไรประมาณ 2% นะครับถัดมามาดูในฝั่งของกลุ่มค้าปลีก CPALL นะครับวันนี้ระหว่างวันขึ้นมาโดดเด่นนะครับปิดบวกที่ 0.45% นะครับราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ3สัปดาห์นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่76บาทนะครับปัจจัยหนุนนะครับก็คือ outlook ของกำไร quarter ที่1นะครับเราคาดที่ 4.83 พันล้านนะครับบวกถึง 28% year on year นะครับโดยคาดการณ์กำไร quarter 1เนี่ยนะครับ year on year เนี่ยถือว่าโตเด่นที่สุดในกลุ่มค้าปลีกนะครับ CPALL เนี่ยจุดเด่นก็คือ valuation ยังถูกนะครับซื้อขายบน forward PE ปีนี้เนี่ย24 เท่านะถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยถึง -2 SD นะครับ catalyst หนุนราคาหุ้นนะครับก็คือนโยบาย Digital Wallet ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีข้อสรุป หากถูกผลักดันออกมาเนี่ยอันนี้จะบวกกับการบริโภคแล้วก็บวกต่อ CPALL นะครับเรายังแนะนำซื้อนะ76 บาทในส่วนของราคาเป้าหมายในปีนี้ ถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ SCGP วันนี้บวกขึ้นมา 5% นะครับราคาหุ้นเนี่ยนะครับเบ่งแนวต้านโซน 30.5 บาทขึ้นมาได้นะครับเรายังมองบวกนะครับแนะนำซื้อนะครับ target price อยู่ที่ 38.5 บาทนะครับจุดที่เราแนะนำซื้อเนี่ยนะครับอยู่บนธีม China Pay นะครับผสานกับ Earning Outlook เนี่ยนะครับมาดูกำไรปกติ quarter 1นะครับเราคาดจะโต year on year และ Q on Q นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับในขาของ valuation เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับซื้อขายที่ forward PE ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 21.9 เท่านะครับสวนทางกับกำไรนะครับปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเราประเมินโตเฉลี่ยประมาณ 22% กว่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์นะครับปรับลง 8 สัปดาห์ติดนะอันนี้จะบวกกับ SCGP ซึ่งมีต้นทุนในฝั่งของค่าขนส่งถึง 5% นะครับ Target Price 38.5 ถัดมามาดูในฝั่งของกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์นะครับวันนี้บวกเกือบยกแผงนะครับ TTB บวก 3.4% นะครับ SCB บวก 2.2% KBank บวก 1.2% นะครับ BBL บวก 2.55% KTB บวก 1.2% นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตอบรับมุมมองของกนง.นะครับที่เริ่มมีบางเฮาวิวคาดว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับใน วันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยถ้าจำกันได้กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับก็ ถูก take profit ลงมานะฮะเพราะว่ากังวลนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะปรับลงในรอบนี้นะครับประสานกับในช่วงหลังสงกรานต์นะครับจะเข้าสู่ฤดูการทยอยการรายงานงบของกลุ่มธนาคารนะครับ Top Pick ของกลุ่มธนาคารนะฮะเราแนะนำตัว KTB นะครับ Target Price 20 บาทส่วน TTB นะครับ Target Price อยู่ที่ 2.2 บาทนะเป็นหุ้น Top Pick ของกลุ่มนะครับถัดมามาดูกลุ่ม อสังหานะฮะวันนี้ SC บวก 4.79% Siri บวก 4.14% นะครับ Land and House บวก 3.4% AP บวก 2.8% นะครับศุภาลัยบวก 1.9% นะครับ กลุ่มอสังหานะวันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากการเก็งการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับออกมาตรการกระตุ้นอสังหาหรือว่า property stimulus นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยครม.ก็มีข้อสรุปออกมาแล้วนะครับก็คือ1นะครับเห็นชอบค่าจดทะเบียนการโอนจดจำนองทั้งบ้านมือ1มือ2เหลือ 0.01% นะครับจะมีผลวันจนถึงวันที่31ธันวาคมนะครับอันที่2นะครับลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับการสร้างบ้านใหม่สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทนะครับจริงๆมาตรการเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมๆแล้วได้ประมาณ5มาตรการหลักๆนะครับกลุ่ม property นะครับตัวเลือกการลงทุนนะ top pick เนี่ยเราเน้นไปที่ศุภาลัย AP แล้วก็ตัวสิรินะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับวันนี้เนี่ย next นะครับบวกขึ้นมา 6.3% นะตัวนี้เราไม่ได้ทำการศึกษานะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับรับข่าวตัว Toyota กับ Denso นะครับร่วมกันพัฒนารถ EV นะครับพลังงานไฮโดรเจนรายแรกของบ้านเรานะครับหากโครงการความร่วมมือเนี่ยรอบนี้ประสบความสำเร็จนะครับทางกลุ่มผู้พัฒนาเนี่ยมีแผนที่จะขยายตลาดขนาดของโครงการเป็นฟีดขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพของห่วงโซ่อุปทานนะฮะเชื้อเพลิงไฮโดรเจนในบ้านเรานะครับโดยจุดแข็ง นะครับของ Toyota Tsusho แล้วก็ Denso เนี่ยนะครับ Next เนี่ยน่าจะเอามา ทำให้เกิด synergy และทำให้เกิด ภาพของ outlook ของผลประกอบการที่น่าจะดีขึ้นในอนาคตนะวันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับเก่งหลังเกมสวัสดีครับ